สวัสดีค่ะ kimtarot นะจ๊ะ มาพร้อมกับ Pick a Deck หัวข้อของคำว่า รักทางไกลกูจะสมหวังไหมนะคะรักทางไกลนี้มันจะเป็นยังไง มันจะสมหวังหรือเปล่ากับคนที่กำลังเสี่ยงรัก distance อยู่เขาเรียกว่า long distance นะ love distance เอาล่ะด้วยความที่ว่าทุกครั้งที่คิมเปิดนะเปิดดูดวง สายฝอขึ้นเยอะมาก สายฝอการรักทางไกลเอ่ยรักที่มันต้องเดินทางกันไปหากันนะการเจอกันบนโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะคะและช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร long distance ค่อนข้างเยอะเพราะเป็นโควิดนะจ๊ะบางคนอาจจะเล่นแอปแล้วไปเจอนึกออกไหมเล่นแอปแล้วก็ไปเจอฝรั่งต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกลๆแล้วกูไปหาไม่ได้เพราะว่าการเดินทางไม่เอื้ออำนวยนะคะเอาล่ะวันนี้มาดูกันว่าไอ้รักทางไกลของคุณที่คุณมีอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะมันจะสมหวังหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นการเจอกันการรักกันการสานสัมพันธ์ต่อกันนะคะ มาลองเลือกกันมี4กองตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าคิมไม่ทำ time stamp ให้เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูหากคุณมีน้ำจิตน้ำใจนะจ๊ะทำ time stamp ให้คิมก็กราบขอบคุณตรงนี้นะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะโอเคไหมเอาล่ะกอง1กอง2กอง3กอง4นะคะเลือกกันได้เลยบางคนมีหลายคนคุยหลายคนเลือกแยกกองให้คนคนนั้นโอเคไหมคะคิมจะเปิดกองนี้เป็นกองแรกนะกองบนนะคะเพราะฉะนั้นเลือกกันให้เรียบร้อยค่ะขอนั่งจัดตรงนี้สักนิดหนึ่ง เอาล่ะคิมจะเปิดแล้วนะ กองแรกค่ะ มาดูว่ารักทางไกลครั้งนี้นะจ๊ะ มันจะสมหวังไหม สมหวังอันนี้หมายถึงเรื่องใดคะพี่สมหวังได้เจอไหม ได้ยังคุยคบกันต่อไปอีกไหมอะไรแบบนั้นนะคะคุณคิมจะดูแนวโน้มความเป็นไปได้นะคะเอาล่ะมาดูกองแรกกัน มาดูว่ามันจะสมหวังไหมคนที่เลือกกองแรกค่ะ ขอสับสักนิดน้อย เอาละมากองที่1ค่ะคนที่เลือกกองแรกสมหวังหรือไม่รักทางไกลในครั้งนี้ เอาละใบแรกค่ะ The World เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ The World Queen of Cup ค่ะ The Sun จ้า The Tower จ้าแล้วก็เป็น6เหรียญอย่าตกใจว่า The Tower มาทำไมนะคะคิมจะบอกให้นะ The Tower เป็น The Lover อ่ะมึงว่าเป็นไงอ่ะนะคะคิมจะบอกให้ The Tower ไม่ใช่การพังเสมอไปนะคะคนที่เรียนไพ่กับคิมเขาจะเข้าใจนะเอาล่ะคิมมองว่ารักทางไกลในครั้งนี้ขึ้นชัดเจนมากเลยค่ะคนที่เลือกในกองแรกนะคะไม่ว่าคุณกำลังจะคุยกับต่างชาติคนไกลหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะไปได้อีกไกลๆเลยนะคะความสัมพันธ์คุณน่ะมีการอยู่ด้วยกันมีการดูแลซึ่งกันและกันบางคนนะคะหากหาสายเปย์ในความสัมพันธ์คุณเจอแล้วจ้านะคุณเจอสายเปย์ในความสัมพันธ์แล้วจะเปย์แม่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะคุณจะเจอคนคนนั้นนะคะ The Tower และ The Lover เขาเรียกว่าการเดินทางมาแบบคาดไม่ถึงนะคะ คิมอาจจะบอกได้เลยว่าเมื่อ ประเทศมันเปิดสนามบินมันเปิดเขาจะมาทันทีที่เขาทำได้ต้องพูดคำนี้นะคะนี่คือกองแรกนะคะคิมดีใจจังเลยเมื่อเห็นไพ่อย่างคิมอยากเลือกไพ่กองนี้นะคะแต่คิมไม่ได้เลือกนะคิมเลือกในใจนะคะคิมเลือกในใจของคิมพวกมึงไม่รู้กูเลือกกองไหนมึงเข้าใจไหม <laughs> แต่กองนี้อยากจะเลือกจริงๆเพราะว่าไพ่มันดีมากๆนะคะเอาล่ะคนอย่างที่บอกว่ากองแรกค่ะดีใจกับคุณด้วยค่ะคุณได้ไปต่อจริงๆอีกนานเลยค่ะไปต่ออีกนานเลยค่ะในกองแรกนะคะเอาล่ะกองที่2ค่ะเป็นกองนี้นะ มาดูว่ารักทางไกลของคุณ นะที่คุณไปสานสัมพันธ์กันเนี่ยมันมีโอกาสสมหวังหรือไม่มันได้คบกันไหมมันมีการมาเจอกันไหมพี่นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นหนูก็รอหนูจะรอเปื่อยหรือเปล่าคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ช่วงโควิดเนี่ยได้อย่างเสียอย่าง หนึ่งเลยคือ คุณได้การเรียนรู้คนคนหนึ่งที่ใช้ระยะเวลาจริงๆและเป็นการรอคอยเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอะไรที่พิสูจน์นึกออกปะเป็นการพิสูจน์คนสองคนว่ามันรอกันได้แค่ไหนแบบนั้นนะคะเอาล่ะมากองสองมาดูซิว่ารักทางไกลของคุณไปต่อได้ไหม มาดูซิ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมหรือเปล่ามาดูสิคะ เอาละใบแรกจ้ะ Knight of Wands ค่ะ8ไม้เท้าค่ะ The Hermit ค่ะ Judgment ค่ะแล้วก็เป็น The High Priestess ขอขยายตรงนี้ได้ Seven of Pentacles คนเลือกสำรับ2ความสัมพันธ์ของคุณคิมอยากจะพูดมากเลยว่าคำว่าคู่แท้เนี่ยมันมีจริงๆนะต้องพูดคำนี้นะ คิมมองเห็น The Judgment เห็นสิ่งที่ คุณภาวนาแล้วมันสมหวังหากคุณเคยภาวนาว่า ถ้าเกิดรักแท้ลูกมีหรืออะไรมีให้เขามาอย่างคุณลูกขอเจอรักแท้จริงๆสักทีคุณได้เจอคนคนนั้นแล้วนะคะนะคิมจะบอกได้เลยไม่ว่าเขาอยู่ไกลขนาดไหนนะถ้าเกิดคู่กันนะคะมันจะเจอกันเสมอนะคะนี่คือกองที่2คิมจะบอกเลยว่าให้คิมพูดนะ 50% ของตรงนี้คิมบอกเลยว่าคุณเจอคู่แท้ของคุณนะคะหากคุณเลือกในครั้งแรกแล้วคุณ เห็นกอง2แล้วคุณเลือกเลยแบบนั้นนะกองนี้คือคู่ของคุณนะคะคุณจะได้รับการมาหาการมาของเขานะคะการและคุณจะคิมจะบอกให้คุณจะเชื่อมสัมพันธ์ผ่านออนไลน์อย่างแนบแน่นทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้สัมผัสกันเลยด้วยซ้ำนะคะแต่เมื่อมันมาถึงคุณจะรู้เลยว่าคนคนนี้คือคนที่คุณตามหานะคะความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปได้เรื่อยๆนะคะมันไม่ไวหรอกแต่มันจะไปช้าๆแต่มันมั่นคงมากนะคะนี่คือกองที่2คิมอิจฉากอง2มากกว่ากองแรกเสียอีกนะคะเพราะกอง2เนี่ยคุณเหมือนคุณเจอคนที่ฟ้าประทานให้อะนะ The Judgment น่ะคนที่เขาส่งมาให้คุณน่ะของขวัญจากฟ้ามึงเห็นปะล่ะ นี่คือเทวดามึงเห็นอะไรที่มันร่วงลงมาจากฟ้าไหมเหมือนอะไรที่เขาเรียกว่าคุณรอคอยแล้วมันเขาประทานให้คุณนั่นคือกองที่2ค่ะยินดีกับกองที่2ด้วยเช่นกันนะคะก็ไม่ได้เลือกอยู่ดีนะคะเอาล่ะมากองที่3ค่ะ <laughs> กูเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยกองที่3จ้ะมาดูซิ คนเลือกกอง3รักทางไกลความสัมพันธ์ที่คุณกำลังสานอยู่เนี่ยกับคนไกลๆของคุณเนี่ยมันไปได้ไหมนะคะ มันจะมีโอกาสเจอกันไหมพี่มันมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันไหมหนูไม่อยากเสียเวลาค่ะอ่ะฮะประมาณนั้นนะจ๊ะเอาล่ะมาดูซิกอง3กอง3เป็นไงมาดูซิ ขอสับนิดนึงและกรีดหน่อยนึงค่ะ เอาล่ะ กอง3จ้ะ มา4เหรียญค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ Queen of Cup ค่ะ2เหรียญค่ะแล้วก็เป็น Eight of Swords ไพ่กองที่3ดีไหมไม่ได้ดี 100% นะคะคิดต้องพูดคำนี้คุณกับเขานะคะถามว่ามันไปกันได้ไหมมันไปกันได้ค่ะแต่มันไม่ราบรื่น มันไม่ราบเรียบเอาเสียเลยมันเป็นการมามาหายหายของคุณและเขานะคะความสัมพันธ์ที่ดู toxic เล็กๆดูเหนื่อยดูหึงหวงดูอึดอัดไปหมดนะคะถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไปได้ดีกว่านี้คุณสามารถที่จะอยู่กับเขาแล้วมันทำให้มันได้ดีกว่านี้แค่เราอยู่ด้วยกันแต่คิดมองว่าทุกอย่างมันดูรีบไปหมดมันดูหึงหวงมันดูอยากทำต้องทำนี่ไปหมดแต่มันทำอะไรไม่ได้เลยค่ะนะและคิมมองว่าตัวคุณกับเขานะคะถึงจะไปกันได้แต่มันอารมณ์มันคือมันไปด้วยกันลำบากต้องพูดคำนี้ลำบากนะคะจะได้เจอกันหรือไม่ยากมาก ยากมากประเทศเปิดหรือยังต้องรออีก 2-3 เดือนด้วยซ้ำไม่รู้จะได้มาหรือเปล่านะคะหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเพราะเรื่องว่าคุณอาจจะไปพบเจอคนธรรมดาที่เขาไม่ได้รวยไม่เคยมาไทยมาก่อน ทำงานปกติทั่วไปไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนั้นทำให้การมาเจอกันมันก็ค่อนข้างยากนะต้องพูดคำนี้นะจ๊ะความสัมพันธ์คุณไปได้ไหมไปได้แต่ว่ามันขรุขระต้องพูดคำว่ามันขรุขระมันไม่ได้ว่าดี 100% นะคะแบบนั้นนะจ๊ะอย่างที่บอกว่ากองนี้ อดทนนะคะอดทนกันหน่อยอดทนนานด้วยนะคะกว่าจะได้เจอกันกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยกันมันต้องปรับตัวเข้าหากันนะนึกออกใช่ไหมทุกอย่างมันต้องผ่านอะไรที่มันเขาเรียกอะไรเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกันก่อนค่ะมันถึงจะไปได้นะคะอย่างที่บอกใจต้องกว้างมาก นะใจต้องกว้างมากทำปิดหูปิดตาด้วยซ้ำไม่ว่าเพราะเราอยู่ไกลกันนะคะการหึงหวงไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะนี่คือกองที่3นะคะคุณต้องเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองสักนิดนึงค่ะในการคบกับคนคนนี้นะคะนะอย่าหึงหวงทำใจให้ว่างนะทำใจให้กว้างเข้าไว้นะคะอยู่ไกลกันคุณอย่าไปมองว่าคุณอยู่ไกลนะคิมบอกเสมอว่า อย่าคิดว่าสมมติบางคนมีแฟนอยู่อเมริกานะตัวเองอยู่ไทยโหพี่มันห่างกันมากเลยมันห่างกันเป็นหมื่นๆกิโลเลยคิมจะบอกให้นะมันไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะคะคิมคิดเสมอว่าเป็นชั่วโมงบินนะคะ บินไปอเมริกากี่ชั่วโมง 17-18 ชั่วโมงห่างกันแค่นั้นแหละคิมมองแค่นั้นนะคะห่างกันแค่นั้นจริงๆบางคนโอ้ไปยุโรปนู่นบิน22 ชั่วโมงแม่งเป็นหมื่นๆกิโลเมตรคิมจะบอกให้ทุกอย่างห่างกันแค่ชั่วโมงบินเท่านั้นคิดแค่นี้นะคะ เขาใช้เวลาแค่ 17-18 ชั่วโมงในการที่จะเจอคุณเท่านั้นเองหลับตื่นนึงแม่งก็ถึงแล้วคิดแค่นี้พอนะขำๆนะคะนะคุณต้องเขาเรียกว่ามีกำลังใจนะมีกำลังใจในการคิดถึงรักทางไกลอะไรแบบนั้นนะคะเอาล่ะกองสุดท้าย จากคนเลือกกองนี้จ้ะมาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาไปได้หรือไม่มาดูซิ เอาล่ะมาดูว่ากองนี้คุณกับเขา พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมมีสิทธิ์เจอกันไหมความสัมพันธ์ไปได้ไกลหรือไม่เอาล่ะมาดูจ้ะ คนเลือกกองที่4ใบแรกจ้ะ King of Wands ค่ะ1เหรียญค่ะ Knight of Cup 1ดาบค่ะ The Justice ขอขยาย Justice ได้10เหรียญเอาล่ะคิมจะบอกว่าคนที่เลือกกองที่4นะคะคุณไม่ได้รักเด็กๆนะคิมจะบอกให้คนเลือกกองที่4เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการมาที่หวังเลยหวังอะไรหวังการแต่งงานนะคะคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาต้องการ settle down แล้ว ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวแล้วเขาต้องการ settle down เขาต้องการอยู่กับคุณเขาต้องการแต่งงานกับคุณเลยนะคะ ถึงแม้คุณจะตอบตัวเองว่าทำไม มันดูมันพูดง่ายจังวะแต่จริงๆมันทำยากจังเลยคุณอาจจะเพิ่งคุยกันค่ะนะคุณอาจจะเพิ่งคุยกันแล้วเขาอยากแต่งงานกับคุณ มันดูเหมือนฟุ้งต้องพูดคำนี้บางคนคุยเนี่ยแม่งเหมือนฟุ้งนะแต่จริงๆถ้าเป็นต่างชาติมันไม่ฟุ้งนะคิมจะบอกให้นะคะบางคนแม่งพูดจริงและแม่งทำจริงด้วยนะคะเพื่อนคิมต่างชาติเยอะมากเพราะฉะนั้นคิมจะเลือกเรียนรู้กับหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆหลายๆชาตินะคะที่มันเข้ามาคุยกับคิมนะส่วนมากคิมจะมีเพื่อนหลายๆประเทศค่ะคนทุกประเทศคิดเหมือนกันหมดเมื่อจะ settle down แม่งทำจริงๆนะคุณกำลังเจอคนคนนั้นที่ต้องการที่จะแต่งงานกับคุณมีครอบครัวกับคุณดูแลคุณเอาคุณไปอยู่ด้วยถึงแม้มันจะยากก็ตามนะคะคิมจะบอกว่าคุณต้อง keep ความสัมพันธ์นี้ค่ะและทำตัวโตเป็นผู้ใหญ่พอๆกับเขานะคะอย่าทำตัวเด็กเด็ดขาดหากคนเด็กกว่าเขาเยอะนะเพราะฉะนั้นโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะนะคะมีความเข้าใจให้ความเข้าใจกับเขานะคะทำให้เขาเรียกอะไรทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่เหมือนเขาเทียบเท่าเขานะคะแล้วคุณจะสมหวังนะคะมันไม่ง่ายหรอกแต่มันก็ไม่ยากคิมต้องพูดคำนี้นะเพราะตัวเขามีความมุ่งมั่นพอสมควรนะคะคนที่เลือกกองที่4นี้ค่ะ มีโอกาสได้เจอกันไหมมีแต่นาน รอหน่อยนานหน่อยประเทศเปิดอาจจะยังไม่ได้คุยอาจจะยังไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำนะแต่มาแน่นะมาแน่ๆแต่แค่รอนานหน่อยเท่านั้นเองค่ะความสัมพันธ์ไปได้แต่ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงไม่มีการเขาเรียกไม่มีการพีหรือสกายใดทั้งสิ้นนะคะเพราะเขาโตกว่าคุณคิมมองแบบนั้นนะคะนี่คือทั้งหมดของ Pick a Deck ในหัวข้อนี้ค่ะรักทางไกลสมหวังหรือไม่นะคะหวังว่าจะถูกใจกันทุกคนนะคะคนที่มี หัวข้อใหม่ๆอยากให้คิมทำให้ใน Pick a Deck พิมพ์มาได้เลยค่ะนะคิมยินดีนะจ๊ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย